ยกสวนไทยไปตลาดโลก ไปแล้ว ทุกคนคะ มีหลายคนนะคะที่ถามควีนโอมาว่าทำทุเรียนส่งออกเนี่ยค่ะ เอาทุเรียนไปขายยังต่างประเทศอะแล้วตัวเองเนี่ยทำการปลูกทุเรียนมาก่อนหรือเปล่า เฉลยค่ะควีนโอมีสวนทุเรียนที่บ้านค่ะ และวันนี้โชคดีมากๆตรงที่ว่าควีนโอกลับมาที่สุราษฎร์ธานีค่ะอำเภอบ้านนาสารนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาชมสวนนะคะว่านอกจากหมอนทองแล้วพวงมณีก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงเรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ทาดา สวนทุเรียนควีนโอเองค่ะ ก็เป็นสวนทุเรียนที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกมา แปลงนี้นะคะก็จะประมาณสักสิบปีค่ะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าต้นใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็จะมีอีกแปลงหนึ่งอะค่ะที่คุณพ่อของควีนโอปลูกไว้ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว มีหลายพันธุ์ด้วยค่ะ ที่เห็นข้างหลังนี้ก็เป็นพวงมณีห้อยเป็นลูกแบบเรียงตัวสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นหมอนทอง นี่ค่ะ หมอนทองลูกโตๆสวยงามนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะถามควีนโออะค่ะว่าทำไมถึงได้แบบเอาตัวเองไปอยู่ในวงการการส่งออกทุเรียนนะคะ ก็จากว่าเราเติบโตมาจากการเป็นลูกสาวชาวสวน พ่อแม่ก็เป็นชาวสวนมาโดยกำเนิดอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เห็นพ่อแม่เราทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทำเป็นแบบเกษตรกรเหนื่อยมามากอะค่ะ แล้วเขาก็ปลูกเขาก็สร้างสวนไว้เยอะเลยสวนทุเรียนเนี่ยค่ะควีนโอก็อยากจะต่อยอดธุรกิจของที่บ้านค่ะ ไม่อยากเป็นแค่เกษตรกรอย่างเดียว แต่ว่าอยากจะเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ในกระเป๋าให้มากขึ้น ก็เลยไปทำเรื่องส่งออก แล้วมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัว ถามว่าการที่เราจะทำส่งออกทุเรียนเนี่ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีสวนของตัวเองด้วยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่จำเป็นค่ะ คนที่ไม่มีสวนก็สามารถทำส่งออกได้ แต่ความได้เปรียบของคนที่เป็นชาวสวน มีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ เพราะเราจะมีความรู้ มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูทุเรียน สามารถตอบคำถาม หรือบางครั้งเนี่ยค่ะ เราเวลาเจอเรื่องอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอเนี่ยค่ะ เราจะสามารถเข้าใจลักษณะทุเรียน เข้าใจธรรมชาติของทุเรียนได้มากกว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องทุเรียนมาก่อน เนี่ยแหละค่ะ ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็น แต่ถ้ามีจะเป็นข้อได้เปรียบค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตามมาค่ะ นี่ค่ะทุกคน หมอนทองกำลังแบบ ใกล้จะตัดได้แล้ว ช่วงควีนโอมาเนี่ยค่ะ มันก็จะมีรุ่นแรกที่กำลังจะตัดได้ น่าจะประมาณ อีกสักประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วันนะคะ รุ่นนี้รุ่นแรกก็จะตัดได้ แต่ว่ารุ่นอื่นเนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆที่บนต้น มันก็ยังมีเยอะแยะเลยนะคะ ก็อาจจะต้องดูค่ะว่าตัดไป สองสาม มีด แล้วก็ปีนี้ค่ะ เดี๋ยวควีนโอจะเอาทุเรียนของที่บ้านเอาความภูมิใจเป็นชาวสวน เป็นเกษตรกรไทย ยกสวนทุเรียนไทยไปตลาดโลกค่ะ ไปตลาดโลกค่ะ ยังไงนะคะ การที่เราต่อยอดธุรกิจที่บ้านเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตก้าวหน้าขึ้น ควีนโออะค่ะ ก็ไม่อยากให้แบบครอบครัวตัวเอง หรือว่าตัวเองรู้สึกว่าเป็นแค่ชาวสวน เป็นชาวสวนก็มั่งคั่งร่ำรวยได้ เพียงแต่ว่าคุณจะมองเห็นโอกาส หรือว่าคุณจะคว้ามันไว้หรือเปล่า แต่ควีนโออะค่ะ คว้ามันไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ เดี๋ยวควีนโอจะไปดูว่ามีต้นไหนตัดได้บ้างแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย